วันนี้นะครับน้องโตจะมาแนะนำซ้ำประเภทยางสำหรับขาลุยมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สำหรับรถกระบะที่ชอบทำกิจกรรมที่ยังใช้งานบนถนนทางเรียบตามตามป้าตามเข้าหรือว่าทางคูค้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเลือกใช้ยางรถยนต์ที่ใช้งานจึงต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานทุกสถานการณ์นะครับน้องโตจะหมายแนะนำซ้ำประเภทยางสำหรับขาลุย มาเปรียบเทียบข้อแตกต่างให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับไปกันเลยครับผม ยาง เอช ที หรือ Highway Terrain
ลักษณะของดอกยางนะครับ ดอกยางละเอียดที่สุดสำหรับยางทั้งสามแบบ เน้นความนุ่มเงียบ ยางมีน้ำหนักเบาที่สุด
สมรรถนะสำหรับยางตัวนี้นะครับมันมีความต้านทานในการมุ่นหน่อยที่สุดและก็ประหยัดเชื้อเพลิงได้ดี เอ ที หรือเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า All Terrain
ลักษณะของดอกยางครับ มีช่องขนาดใหญ่และที่แก้มยางอาจจะมีปุ่มเล็กๆเพื่อช่วยในการเคลื่อนตัวจากโคลนและดอกยางแบบหลองเพิ่มการยึดเกาะในสภาพถนนเปียกด้วยครับ
สมรรถนะของยางนะครับการขับขี่ที่ดีทางทางเรียบและทางวิบากและยังใช้งานในทนทานอีกด้วยยาง เอ็ม ที หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่ง Mud Terrain ยางสำหรับขับลุยตะกุยหินสลัดดินครับ
ลักษณะดอกยางนะครับ ดอกยางบางใหญ่น้ำหนักจะหมาและช่องว่างเปิดโล่งที่สลัดโคลนยางหายได้
สมรรถนะของยางนะครับให้การยึดเกาะดีในพื้นที่ลำบากแต่เสียงดังมากบนวิ่งถนนทางเรียบครับเพื่อนๆฟังข้อมูลดีๆจากน้องต้นแล้วลองเลือกยางที่เหมาะสมสำหรับรถเพื่อนๆดูนะครับหรือลูกค้านำรถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับพวกเราพร้อมให้คำแนะนำฝากกดติดตามช่องทางอื่นๆที่ขึ้นไว้ด้านหลังของทางร้านเราด้วยนะครับ